อยากจะไปเดินจตุจักรช็อปโหดเหมือนกดโควิด -19
ส้มหยุด
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คือจริงๆแล้วปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยไอตาจะไม่ค่อยออกไปจากบ้าน เพราะว่าคนเยอะสมมติเราจะไปเที่ยวไหนไปทำอะไรไปห้างคนเยอะนะคะเพราะดิฉันเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์ดิฉันก็สามารถแบบไปห้างวันธรรมดาได้ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะไปเดินจตุจักรจ้าอยากจะช็อปโหดเหมือนโกดโควิด อยากช็อปเสื้อผ้าอีกแล้ว คือแบบโอ้โห พูดเหมือนไม่ได้ช็อปนาน คือเพิ่งไปแพลตินัมมางงมากนะจ๊ะเป็นเลยเอ่ย จริงๆ คือก็อยากไปจตุจักรแหละ แล้วทีนี้ที่เขาก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ก็เลยอัดซะหน่อยช็อปโหดเหมือนกดโควิด -19 ไม่ได้โกรธมันหรอกจริง ๆ ก็หาเรื่องโอ้โหแบบตั้งชื่อให้มันดูมีสาเหตุในการช็อปแต่จริงๆสาเหตุก็คืออยากช็อปแค่นั้นนะจ๊ะ ตอนนี้ก็หน้าสดมาเลยนะคะ ผมดิฉันก็ทำมาแล้วเต็มที่แต่หน้าเนี่ยยังไงนะจ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลอกสิวเซียนแล้วไอ้ตาเนี่ยไปเจอน้องคนนี้มาค่ะ เพื่อนๆเข้าเซเว่นเนี่ยน่าจะเห็นน้องคนนี้เหมือนไอตานะคะ แล้วไอตาชอบบางที่คือเขาใช้คำว่าลอกสิวเซียนสะใจอ่ะ มันฟังดูแบบว่าสะใจอ่ะก็เลยโดนมานะจ๊ะไอตาได้มาจากเซเว่นเขาเขียนว่าลอกสิวเซียนสะใจหลุดเป็นต่อ แล้วส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ลอกมานานแล้วน่าจะหลายเดือนแล้วนะก็เลยมาลองดูนะว่าเราจะมีสิวเซียนให้ลอกเยอะไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ The Original นะคะเขาเป็น Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยจริงๆแผ่นค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเทียบกับพวกแผ่นลอกสิวเซียนที่เราเคยซื้อกันอันแผ่นนี้คือ ใหญ่กว่าพวกครีมซองอีกขนาดนะอ่ะเดี๋ยวลองแกะกันเลยดีกว่าอ๋อในหนึ่งซองเนี่ยมี3แผ่น ไม่ใช่ว่าซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ทีเดียวเดี๋ยวแกะเลย อย่างนี้จ้า ก็จะออกมา 3 แผ่นแบบนี้นะจ๊ะ ข้างในเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นซองๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะจ๊ะ พอไหนๆก็ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน วิธีใช้เนี่ยล้างหน้าให้สะอาดนะจ๊ะชโลมน้ำบนจมูกให้เปียก ถ้าเปียกไม่พอประสิทธิภาพจะลดลงโอเค เอาสายยางมาฉีดเลยไหม <laughs> ว่ามันเกินไปปะใช้มือที่แห้งบิดแผ่นขจัดสิวเซียนเบาๆ ให้รอยตัดแยกออก แล้วก็ติดเข้าไปให้เรียบสนิททิ้งไว้ 10-15 นาทีจนรู้สึกว่าแผ่นมันแห้งก็ลอกออกอ่ะโอเค ฉีกเลยเนาะ ฉีกออกมานะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้แผ่นสีดำด้านหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ เวลาติดด้านสีดำลงบนจมูกอ่ะโอเค อ่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำนะคะมาป้ายบนจมูกเขาบอกว่าต้องน้ำแบบเปียกๆหน่อยถ้าไม่เปียกอ่ะประสิทธิภาพมันจะไม่อันนี้แต่จะป้ายมาถึงตรงหน้าแก้มช่วงนี้เลยนะ เพราะว่าแผ่นเขาจะปิดมาถึงหน้าแก้มนะคะเฮ้ยเยอะกว่านี้ก็สงกรานต์แล้วจ้า นี่ แล้วก็เอาอันนี้ออกมานะคะอ่ะแปะเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขอแปะนะคะ น้ำพอเปียกพอไหม เขาบอกว่าให้แปะแบบ เราพยายามกดให้มันเรียบสนิทนะจ๊ะแปะเข้าไปตรงนี้เลยได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบแล้วเนาะแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกให้ทิ้งไว้ 10-15 นาทีแล้วลองจับดูว่าถ้าแผ่นมันแห้งอ่ะมันก็สามารถลอกได้เลยทีนี้แต่ไม่ได้ลอกมานานหลายเดือนเนี่ยจะมาดูกันว่าจะมีเยอะไม่เยอะเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมากหรือเปล่าแล้วเขาจะลอกมาเป็นสะใจจริงไหมเป็นตอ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 จริงไหมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยขจัดไขมันแล้วก็พวกสิ่งอุดตันสิ่งสกปรกที่มันอุดตันในรูขุมขนเนี่ยออกนะจ๊ะเพราะมีช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลงดูเรียบเนียนเนยปังเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทิ้งไว้แล้วให้มันแห้งเดี๋ยวเรามาลอกดูกันนะจ๊ะว่ามันจะออกจริง หรือไม่จริง กลับมาแล้วทุกคนเราใช้เวลา 10-15 นาทีนี้ในการใส่ต่างหูแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลืมใส่ต่างหูนะคะเดี๋ยวเราจะมาลอกน้องเขานะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะไม่ต้องตกใจรูขุมขนนะคะเพราะว่ามีค่ะแล้วก็ใหญ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราแต่จะลอกจากข้างล่างนะคะ เฮ้ยมันก็ออกนะเว้ยคือในใจเนี่ยเข้าใจตัวเองว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวเซียนคือด้วยความที่แบบเวลาจับเวลาลูบอะดิฉันจะไม่ค่อยมีความแบบสะดุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ใช้เครื่องล้างหน้าโดยตลอดรู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยได้แบบหมดเกลี้ยงอะคือมันดีขึ้นแต่ดีขึ้นไม่ได้แปลว่าดีแล้วเข้าใจป่ะเหมือนเราบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยสวยขึ้นแต่สวยขึ้นไม่ได้แปลว่าสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ <laughs> แต่คือมันหลุดจริงๆทุกคนเดี๋ยวแต่จะให้ดูก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะกล้องดิฉันก็เป็นกล้องวิดีโอธรรมดานะคะไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์จะไปเห็นสิ่งอะไรขนาดนั้นนะคะเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะคะมันก็จะหลุดเป็นแบบขาวๆออกมานะจ๊ะเฮ้ยมันลอกบทออกจริงตรงคำเคมที่ว่า สะใจหลุดเป็นตอจริงๆเป็นตอจริงๆเป็นชิ้นๆน่ะเป็นชิ้นเป็นอันเลยดูรู้เลยว่าเป็นคนเอางานเอาการเพราะว่าเป็นชิ้นเป็นอันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนแรกคิดว่าแบบด้วยความที่เขาว่าเคมว่าเขาจะลอกแบบออกมาสะใจอ่ะเราก็เลยกลัวว่าเวลาจะดึงอ่ะมันจะเจ็บไหมแต่จริงๆเวลาดึงก็รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะเพราะว่าเคยใช้บางอันที่เหมือนแบบว่ามาร์กดำกระชากวิญญาณเลยคือมึงดึงสิวเซียนไม่ออกแต่ขนหน้ากูออกแล้ววิญญาณกูหลุดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือดึงไม่ค่อยเจ็บมากมันจะมีคราบเล็กๆดำๆนิดหน่อยเดี๋ยวแต่จะไปล้างหน้าออกล้างน้ำเปล่าก็ออกนะเนี่ย รู้สึกว่าเราเคยเข้าใจผิดคิดว่าเราไม่มีสิวเซียนแต่พอลอกมามันก็มีนะเนี่ย อันนี้ไอ้ตาเอาน้ำมาถูๆตรงที่ดำๆเนี่ยออกก็ ออกดีออกง่ายดีนะคะไม่ได้แบบว่าเหนียวหรือว่าเลอะเทอะสกปรกอะไรเนี่ยเช็ดออกได้ง่ายได้ไม่ต้องล้างหน้าอีกรอบก็ได้เพราะว่าบางคนไม่อยากล้างหน้าบ่อยๆเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะก็ราคาแค่35 บาทเองจ้าแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะเขามีขายที่แบบมากมายหลากหลายทั่วไปเยอะแยะหาซื้อตามได้สะดวกลอกออกจริงอะไรจริงตอนแรกคิดว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรมากหรอกมั้งก็แบบลองลอกดูเล่นๆไม่ได้ลอกนานแต่พอลอกเฮ้ยมันออกจริงมันสะใจมันต้องโดนใครที่แบบแฟนลอกให้แฟนอะคุณผู้ชายอะจะชอบมีแบบไขมันอุดตันบริเวณนี้เยอะขอบอกเลยว่าเขาแบบลอกได้สะใจหลุดเป็นตอจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ตาขอแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะได้ออกไปช้อปปิ้งกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ใช้ลิปตัวนี้นะคะของ NYX ค่ะ Nice ชื่อสี I Woke Up Like This นะคะเป็นสีที่ตาทาแล้วคนถามเยอะก็เลยบอกในวิดีโอก็คิดว่าน่าจะอยากรู้กันน่าจะถามเพราะว่ามาถามทีหลังไอตาจำไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นสีนูดๆแบบดูนัวๆนะคะแล้วก็ขนตาวันนี้ใช้ขนตาของดิฉันคนดีคนเดิมนะจ๊ะใช้เป็นเบอร์1น้องส้มหยุดคู่นี้คือใช้มานานมากแล้วนะจ๊ะใช้มาคือมันใช้ซ้ำได้แบบ 20-30 ครั้งนะคะแล้วแต่เราจะดูแลนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ตาวาดอายไลเนอร์แม่เหล็กไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะติดเข้าไปเลยจ้ะ นี่พอวางเข้าไปใกล้ๆกันมันก็จะดูดฟึบเข้าไปเลยนะคะขนตาแม่เหล็กกับอายไลเนอร์แม่เหล็กใช้ง่ายมากนี่เสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วนางติดทนนะจ๊ะอยู่ทั้งวันทั้งคืนทนลมทนน้ำสวยขนตาแม่เหล็กเนี่ยติดง่ายคนติดไม่เป็นก็ติดได้ใครสนใจนะคะเขามีสีเบอร์แบบมีหนาๆแบบนี้แล้วก็มีแบบเบาๆก็มีธรรมชาติก็มีนะคะเข้าไปดูที่ IG EYETA Lashes ค่ะสั่งซื้อได้ที่ Line @EYETA Lashes นะคะเสร็จแล้วลุคในวันนี้นะคะก็รีบเพราะว่าอยากออกไปช็อปแล้วไม่ได้ปัดไฮไลท์นะเพราะว่าเดี๋ยวออกไปเจอแดดก็น่าจะหน้ามัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรเลยดีกว่าค่ะ มาถึงจตุจักรแล้วค่ะ ตอนนี้ร้านค้าเปิดแบบเต็มที่คนเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาช็อปก็แวะมาดูกัน วันนี้มาดูกันว่าตาจะซื้ออะไรมาได้บ้าง เอากระเป๋ามาเตรียมใบใหญ่มากไปค่ะ สวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทะเลอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เพิ่งกลับจากทะเลจะไปอีกแล้วค่ะ อันนี้เข้ากับชุดเราเลยไหมด้านนี้ถ้าหนูจะเอาต้องแกะออกไหมคะเอาอันใหญ่
เดี๋ยวพี่แกะให้ ไม่บางทีเรารวบสองรอบมันจะเล็กลงนิดนึง
ชอบสะใจอ่ะ
เด่นดีสวยสวยสวยเข้าเลยเข้าเลย
สะใจมากเลยอ่ะ สวยอ่ะขอบคุณค่ะ
น้องสวยจริง
เดี๋ยวเราไปดูเสื้อหมาตรงนู้นกันค่ะทุกคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยชอบมาก น่ารักมากไปแล้ว ตัวจริงตัวเล็กมากเลย ขอบคุณค่ะต้องงานฟิลเตอร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ มันติดไอ้นี่อยู่มันมีพลาสติก320จ้ะสวยมาก ต้องเป็นของเรา ต้องเป็นของเรา
โอเคไหมสั้นกว่านี้ได้สั้นกว่านี้ได้นะ
เอาเท่านี้เอาอันนี้ด้วยแล้วพี่เอาออกให้มันเท่ากันเท่ากับอันนี้ อันนี้ตาซื้อไป3ตัวนะคะ300ตกตัวละ100เองค่ะสวยแล้วก็ถูกมาก ตัวละ100สีสันสดใส อันนี้น่ารักจะเอาอันนี้1ตัว เนี่ยเหมือนสร้อยที่เราซื้อแล้วเวลาเขาเอามาทำ layer อย่างเงี้ยสวยมีอันสั้นมีอันยาวแต่เราแบบ ดีไซน์ไม่ค่อยเป็นไง หมา น่ารักว่ะ นี่เท่าไหร่จ๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะ
อ่ะขอเรื่องครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ช็อปเต็มที่เต็มกระเป๋าเลยนะคะทุกคนขนาดว่าวันนี้มาไม่ได้เดินทั้งวันนะแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็แบบได้ของไปเยอะมากของน่ารักเยอะมากเดี๋ยวเรากลับไปดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนี่สังเกตดูสีสันชัดเจนมากแบบ colorful มากเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านค่ะ กลับถึงบ้านมาแล้วค่ะทุกคนถือว่าครั้งนี้ไปจตุจักรจริงๆเดินแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าประสบความสำเร็จมากนะเพราะว่าไอตาเนี่ยไม่ได้ไปนานแล้วก็พอไปอัปเดตรู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆมาเยอะมากนะคะนี่อีกหนึ่งอันนี้25 บาทถ้าจะไม่ผิดนะคะใหญ่มากคือแบบเวอร์มากเกินเรื่องมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าซื้ออะไรมาบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะอันนี้เลยอันนี้ถ้าจะไม่ผิดคือซื้อมา80 บาทเสื้อหมาร้านนี้80 บาททุกตัวนะคะก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอา match กับกางเกงเอวสูงอะไรอย่างงี้ก็จะได้ดูไม่โป๊จนเกินไปแต่จริงๆก็โป๊แหละ อันนี้ยิ่งโป๊หนักเลยค่ะ80 บาทนี่เสื้อหมาที่แท้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้สีแดง80 บาทนะจ๊ะอันนี้คือมาจากร้านเดียวกันแต่บางร้านแต่ก็จำราคาไม่ได้แล้วเนาะทุกคนถ้าเกิดถามว่าอุ้ยตัวนี้ราคาอะไรอ๋อจำไม่ได้ค่ะ ตัวนี้มาเป็นเซตนะคะถ้าจำไม่ผิดก็จำไม่ได้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อมัดย้อมนะเขามาพร้อมกับกางเกงมาเป็นเซตนะจ๊ะอันนี้เป็นกางเกงนี่ขายาวสัปดาห์หน้าจะไปทะเลกับเพื่อนนะคะสวยดีเป็นผ้าแบบใส่สบายนะคะอันนี้จะเป็นร้านที่ขายแบบเสื้อผ้าแบบแนวแบบพังพองจะเป็นกระโปรงนะคะข้างหลังเป็นแบบสมอแต่กระโปรงสั้นมากเลยนะใส่แบบใส่ออกไปไหนไม่ได้อะคือใส่ถ่ายรูปอะแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็ได้เสื้อมาด้วยนะคะก็จะเป็นผ้าเรยอนบางๆนะคะก็ดูแบบพังๆดูขัดใจแม่ยังไงนิดนึงนี่สวยดีนะจ๊ะแล้วก็ร้านนี้ตาซื้อมาถูกมากเสื้อตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด100จำไม่ได้ จำราคาไม่ได้ค่ะทุกคนขอโทษเป็นเกาะอกนะคะเกาะอกเป็นโบโบโอ้ยชอบไหมเสื้อตัวเล็กๆอะไรเงี้ยทุกคนจะรู้นะคะเราได้มาทั้งสีม่วงแล้วก็สีดำเลยนะจ๊ะแล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะคะเป็นแบบสม็อกทั้งตัวสีเหลืองแต่ว่าตัวนี้ได้มาเป็นเซตเลยนี่เป็นเกาะอกสีฟ้า ปกติไม่ค่อยใส่สีฟ้านะแต่ประเด็นคือธีมที่จะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนก็คือต้องใส่สีฟ้าถ่ายรูปกันก็จะได้สวยก็เลยอ่ะเลือกชุดนี้มานะคะก็ดิฉันก็ยังคงธีมของตัวเองก็คือขายโป๊นั่นเองเสื้อหมาขายโป๊นะคะเป็นสไตล์การแต่งตัวของดิฉันนะคะถ้าเกิดมีคนถามว่าอ๋อพี่ตาชอบแต่งตัวสไตล์ไหนอ๋อโป๊โป๊อะค่ะชอบแบบโป๊โป๊อะแบบไหนก็ได้ที่โป๊โป๊โอ๊ยไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยอ่ะตัวนี้ไม่โป๊บอกเลยตัวนี้ไม่โป๊นะคะส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นตัวนี้นางเป็นเดรสเป็นเสื้อยาวเดรสแบบยาวยาวถึงเข่าเลยนะอยากได้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอย่าหาทำแต่ว่าทีเนี้ยตัดสินใจซื้อส้มหยุดมาเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าขนตาแม่เหล็กของตัวเองเบอร์1ชื่อเบอร์ส้มหยุดนี่ก็เลยเดี๋ยววันไหนกูติดเบอร์1กูจะใส่เสื้อตัวนี้ส้มหยุดเอ้ยขายของไม่หยุดเลยอ่ะส้มมาหยุดแล้วแต่ดิฉันได้ขายของไม่หยุด กางเกงนะจ๊ะตัวนี้ได้มาก่อนกลับเป็นร้านที่รู้สึกว่าประทับใจมากเป็นกางเกงทรงแบบเรียบๆนะคะแล้วไอ้ตาแอบดูแล้ว cutting เขาดีนะแล้วผ้าเขาแบบดูโอเคมากแต่ถ้า3ตัวมัน300มันก็ตกตัวละ100นะคะไอ้ตาได้มาสีเทา สีขาวแล้วก็สีเนื้อมันเป็นทรงที่มันใส่ง่ายสมมติเราแค่แบบใส่เสื้อข้างบนน่ารักน่ารักแล้วก็กางเกงเรียบๆเนี้ยก็โอเคแล้วนะจ๊ะต่อมาก็เป็นกระเป๋าแรดๆของคนแรดๆอย่างเราข้างในก็แถมพลาสติกมาให้ด้วยไม่ใช่เขาก็ยัดให้มันฟูมันนุ่มมันนิ่มมันน่ารักเห็นแล้วแบบ อ่ะคิดว่าจะใส่กับเสื้อตัวนี้เพราะเสื้อตัวนี้ก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะเราก็ เอ้ยปังมากแล้วก็กางเกงขายาวตัวนี้มาเป็นกางเกงขายาวที่ตาลองแล้วตาว่าทรงดีนะแต่งกระดุมสีทองเป็นขายาวแต่ว่าขาเขาจะเติบๆแบบตะตุ่มนิดนึงแล้วก็ได้เสื้อกล้ามตัวนี้มาจากอันนี้เอาไว้แบบใส่ชิลๆอยู่บ้านนะแล้วก็ตัวนี้สวยมากนะคะตาเห็นใครไม่รู้ใส่แล้วสวยตาเลยไปซื้อตามมั่งเหมือนเห็นแบบวันเดอร์พีซใส่มันสวยเป็นแบบมันจะเปิดช่วงหน้าอกนิดนึงเป็นปาดประมาณนี้ถ้าใส่แบบนี้ใส่เสื้อในธรรมดาไม่ได้ต้องใส่อะไรบาปีกนกไอตาบราจ้า นะคะนี่แล้วก็ได้กางเกงทรงบาร์บี้มาด้วยเป็นสีแบบออกฟ้าอ่อนๆนะคะนี่อันนี้เขาเรียกว่าทรงบาร์บี้นะที่เขาฮิตๆกันตอนนี้ตามตลาดขายกันเยอะอันนี้ก็ทรงเดียวกันแต่คนละผ้าเป็นสีครีมนะคะแล้วก็เสื้อนี่เหมาะกับ feel ทะเลทะเลหน่อยสวยประมาณนี้นะจ๊ะข้างหลังนางจะเป็นผูกนะคะก็โชว์หลังลายๆของเรานะคะหลังที่ก็ไม่ค่อยเนียนแต่ก็โชว์จังเลย <laughs> ตรงนี้ก็ได้สร้อยมาหนึ่งเส้นนะจ๊ะน่ารักมากนะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบ colorful แต่ว่าจะเป็นสีออกแบบพาสเทลนะคะอาจจะใส่ด้วยกันใส่แบบเป็น layer หรือว่าเอาไปใส่กับชุดอื่นได้อันนี้มาด้วยค่ะกำไลอันนี้ได้สองอันอันละ30 บาทสร้อยอันละ60 บาทจบครบจบปึ้งทริปจตุจักรในวันนี้แต่รู้สึกว่าจตุจักรอ่ะมันมีเสน่ห์ตรงที่มันมีแบรนด์ที่เป็นบูติกเยอะก็คือเหมือนเป็นแบรนด์ของคนเนี้ยเป็นเจ้าของแบรนด์เองเขาดีไซน์เองเขาแบบเขามัดย้อมเองอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วแต่คนชอบเลยไอตาชอบช็อปที่ไหนก็ได้ <laughs> ที่ของเยอะๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบบไหนดิฉันก็ช็อปหมดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีที่ไหนที่น่าช็อปตลาดเปิดใหม่คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะเผื่อจะลองไปเดินเพราะว่าอย่างจตุจักรมันก็แบบก็รู้จักกันนะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีตรงไหนเปิดใหม่เราจะได้ไปส่องไปดูกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย